สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ช่อง Loh pia Chanel จะพาทุกท่านมาดูต้นมะละกอครับ มะละกอเราจะปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ ให้มัน โตนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราไป ปลูกในดินธรรมชาตินะครับ มะละกอครับมะละกอ ต้นเล็กนะครับ อยู่ในกระถางเวลามันโตขึ้นเราก็แยกจากกระถางออกไปนะครับ มะละกอจะมีใบแบบนี้นะครับ มะละกอเป็นพันธุ์ มะละกอเล็กนะครับ ตอนเล็กๆเรามาปลูกในกระถางเวลามันใหญ่ขึ้น เราก็แยกจากกระถางออกไปปลูกในดินธรรมชาตินะครับ มะละกอมะละกอครับ ภาษามาลายูก็คือ เบอร์เตะนะครับเบอร์เตะ ภาษาอังกฤษก็ papaya นะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม